ภาพท่าเรือปรากฏข้อความเศรษฐกิจ กลุ่มนางรำปรากฏข้อความวัฒนธรรม ภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความประเพณี พื้นหลังสีขาวปรากฏข้อความทุกเรื่องราวของอีสาน ภาพหัวใจปรากฏข้อความการกุศลกลุ่มเด็กนักเลงตีนกฮูกปรากฏข้อความการศึกษา พันกระแสความเคลื่อนไหวภาพตลาดน้ำปรากฏข้อความการเมือง ภาพสีทองปรากฏข้อความเพลงเกาะจุดประเด็นภาพเมฆจากที่ท่าเรือปรากฏข้อความสังคมพื้นหลังสีขาวมีโลโก้ เอ็น บี ที สีน้ำตาลข้างล่างโลโก้ปรากฏข้อความมองอีสานผ่าน เอ็น บี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการนะคะได้ทาง NBT สิบเอ็ด ภาคอีสานค่ะ ซึ่งรับชมได้ทุกวันเลยนะคะ ทางระบบทีวีดิจิทัลค่ะ กดหมายเลข สิบเอ็ด นะคะ ก็สามารถมาพบกับรายการของเราได้ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ทาง Facebook Fanpage นะคะ NBT ภาคอีสานค่ะ ติดตามไลฟ์สตรีมมิ่งนะคะ รวมถึงข่าวสารดีๆ ได้ที่หน้าแฟนเพจเลยค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่านี่จะเป็นข่าวดีมากๆนะคะสำหรับน้องๆเยาวชนนะคะ เพราะว่าทางปปสค่ะเขาได้เชิญชวนน้องๆเยาวชนนะคะ ได้มาร่วมปล่อยของกันนะคะ กับกิจกรรมดีๆค่ะ นั่นก็คือการประกวดคลิป TikTok สุดสร้างสรรค์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนั่นเองค่ะ รายละเอียดน่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าครั้งนี้นะคะจะชิงรางวัลนะคะ รวมมูลค่ากว่า สิบหก ล้านบาทเลยนะคะ ถือว่าเยอะมากๆค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาร่วมพูดคุยกันนะคะ ทางรายการค่ะได้รับเกียรตินะคะ จากท่านปัทมาพรภูมิเวียงศรีค่ะ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสี่ รวมถึงน้องๆเยาวชนนะคะ น้องนันพัฒน์อุ่นทรัพย์ และน้องณัฐิชาแหลมแก้วนะคะ แกนนำเยาวชนค่ะ จากศูนย์อำนวยการประสานงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเยาวชนจังหวัดขอนแก่นค่ะ สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่ารายละเอียดต่างๆนะคะ จะต้องมาพูดคุยนะคะ กับผู้ที่ประสานในพื้นที่นะคะ อย่างท่านปัทมาพรนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ อยากจะทราบถึงที่มาของโครงการนี้หน่อยค่ะ ว่าทำไมเขาถึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาคะ อยากให้พี่นกได้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็สืบเนื่องจากนะคะว่าเยาวชนของเราในปัจจุบันเนี้ยค่ะ มีการใช้ยาเสพติด
อืม
ใช้ครั้งแรกเลยค่ะ ตั้งแต่อายุ สิบ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี แล้วก็ในส่วนนั้นก็จะมีเหมือนเข้ารับการบำบัด
อืม
เข้ารับการบำบัดแล้วก็พอมีตัวเลขนะคะ ประมาณสัก หนึ่งแสนถึงสองแสนคน
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าถามว่า เขาควรจะต้องดำเนินการอย่างไร เขาควรที่จะ อยู่ในช่วงวัยเรียน
อืม
วัยที่เล่นสนุกสนานใช่ไหมคะไม่ควรที่จะเข้าไปทดลองหรือไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
อืม ค่ะ
ดังนั้นน่ะประกอบกับตอนนี้ค่ะในสภาพปัจจุบันเนาะในสังคมไทยของเราปัจจุบันเนี้ยพวกสื่ออะไรต่างๆนะคะมันก็มีเข้ามาถ้าเป็นสื่อดีมันก็ดีแต่ถ้าสื่อนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีแล้วถูกคล้ายๆว่าถูกหลอกถูกอะไรอะค่ะ
อืม ค่ะ อืม
เด็กก็จะอาจจะไปหลงในเรื่องของยาเสพติดหรือการพนันหรืออะไรแล้วแต่นะคะ
ค่ะ อืม
ก็เลยมองเห็นว่าในเมื่อเด็กกลุ่มนี้นะคะในเมื่อเราไม่อยากจะให้เด็กเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพราะฉะนั้นแล้วกลุ่มนี้ก็เลยเป็นกลุ่มหลักที่เราจะมาเชิญชวนในการสร้างกิจกรรมหรือใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ นั่นก็คือการที่ให้น้องๆเยาวชนเนี่ยเข้ามามีส่วนในการร่วมสร้างสรรค์สื่อนะคะ ซึ่งเป็นสื่อใหม่ ซึ่งเป็นสื่อที่เราคิดว่าน้องๆเนี่ยคงจะมีกันทุกคนอยู่แล้ว นั่นก็คือ
ค่ะ
TikTok หรือว่าเป็นคลิปสั้นต่างๆในแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ
TikTok
อย่างที่ท่านปัทมาพรได้บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขาเข้าถึงสื่อพวกนี้ได้ง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นการที่เราจะสร้างสื่อที่ดีนะคะ เพื่อที่จะรณรงค์เป็นการปลูกฝังนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยห่างไกลจากยาเสพติดเนี่ยแหละคือส่วนสำคัญนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีที่สองแล้ว
เป็นปีที่สองค่ะเพราะว่าปีแรกอ่ะคือปีที่แล้วนะคะก็ได้มีการดำเนินการแต่ปีที่แล้วนะคะเป็นการดำเนินการในระดับในระดับพื้นที่นะคะหมายถึงระดับอำเภอแล้วก็มาระดับจังหวัดเป็นการประกวดระดับอำเภอก่อนระดับจังหวัดแล้วก็เป็นระดับประเทศนะคะแต่ในปีนี้นะคะเราจะมีการประกวดในระดับจังหวัด
เป็นปีที่สองแล้วค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ระดับประเทศไปเลยนะคะ
อืม
ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะท้าทายความท้าทายนะคะในการสร้างสรรค์กิจกรรมพวกนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะ
ถือว่าครั้งนี้นะคะ ครั้งที่สองแล้วนะคะ ก็จะมีการประกวดที่ค่อนข้างจะเป็นภาพใหญ่มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือจะเป็นในระดับจังหวัดก่อนนะคะ จากนั้นพอเราได้ตัวแทนจากระดับจังหวัดแล้วนะคะ ก็จะไปแข่งขันต่อในระดับประเทศนะคะ
ค่ะ
ซึ่งครั้งนี้ต้องบอกว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าจากครั้งแรกเนี่ยก็ถือว่ามีน้องๆเนี่ยตื่นตัวในการที่จะมาร่วมกิจกรรมพอสมควรเลย แต่พอมาครั้งนี้นะคะ ครั้งที่สองนะคะเขามีคอนเซปต์ด้วยใช่ไหมคะพี่มดคอนเซปต์ของปีนี้คืออะไรคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะบอกว่ากอดฝันจุดประกายชีวิต
ค่ะ อืม
จอดกอดฝันจุดพลังชีวิต
ค่ะ
ค่ะก็ภาษาอังกฤษก็ hug your dream light up your life ค่ะ
อืม
ก็
ค่ะ
ก็เป็นการใช้กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ในการจุดประกายว่าตัวเองอยากจะทำอะไร
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะอยากจะทำอนาคตของเราวางวางวงชีวิตของเรายังไงให้ไม่ต้องไปข้องเกี่ยวกับยาเสพติดโดยพอเป็นคอนเซปต์แบบนี้แล้วอ่ะก็จะต้องทุกคนมีความฝันว่าฝันอยากเป็นอะไรนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเราฝันอยากเป็นอะไรเราก็ต้องทำสิ่งนั้นให้ให้ได้ดีนะคะแล้วมีอะไรบ้างที่เราอยากจะทำเพื่อที่จะให้เหมือนกับเห็นคุณค่าในตัวเอง
ค่ะ อ
มองเห็นืคุณค่าในตัวเองนะคะ
ม ค่ะ
เราถึงจะเป็นเรื่องของการกอดฝันของเรานะคะ
อืม ค่ะ
ให้เห็นคุณค่าในตัวของเราเอง
อืมเพราะว่าน้องๆเยาวชนเนี่ยล้วนแล้วต่างก็มีความฝันเนาะว่าในอนาคตเนี่ยอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรนะคะ
นะคะ ใช่ค่ะ อืม
แต่ถ้าว่าในช่วงเวลาช่วงหนึ่งของวัยรุ่นอันนี้ต้องเข้าใจเพราะว่าบางทีเนี่ยมันมีสิ่งล่อตาล่อใจเข้ามาเยอะนะคะ
<laughs> ค่ะ
ความฝันเนี่ยอยู่ตรงหน้าแต่พอเจออุปสรรคอะไรต่างๆเหล่านี้เข้ามาก็เลยทำให้อาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นสื่อต่างๆเหล่านี้ค่ะก็จะมาช่วยสร้างความตระหนักรู้นะคะให้กับน้องๆว่าเฮ้ยเราเรามีความฝันอยู่นะกอดความฝันนี้ไว้รู้ในคุณค่าของตัวเองแล้วก็ฟันฝ่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปให้ได้นะคะเพื่อไปถึงฝั่งฝันของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ต้องมาพูดถึงน้องๆกันบ้างดีกว่านะคะวันนี้เรามีน้องแกนนำเยาวชนมาสองคนด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าน้องๆสองคนนี้นะคะถือว่าเป็นตัวแทนนะคะของน้องๆที่เคยทำกิจกรรมเกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติดใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องนันนภัสกันก่อนเลยดีกว่าเรียกน้องเอมแล้วกันเนาะน้องเอมตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วคะ
ชั้นม หก ค่ะ
มหกแล้วนะคะโรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียนขามแก่นนครค่ะ
อ่าโรงเรียนขามแก่นนครจังหวัดขอนแก่นนะคะน้องเอมคะที่ผ่านมาเราทำกิจกรรมอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านยาเสพติดคะ
ค่ะก็พวกหนูนะคะก็เป็นสภานักเรียนที่โรงเรียนค่ะแล้วก็ได้มีการทำกิจกรรมอ่าจัดห้องเรียนสีขาวค่ะในโรงเรียนแ
อืม ค่ะ
อืม
ล้วก็มีการได้มีการรณรงค์มาตลอดค่ะระยะเวลาตั้งแต่ม หนึ่งถึงม หกก็ได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการต่อต้านยาเสพติดมาโดยตลอดค่ะ
อื
แล้วก็พวกหนูก็ได้รับโอกาสจากปปสภาคสี่ค่ะซึ่งได้ให้งบประมาณพวกหนูเพราะว่าพวกหนูได้เขียนโครงการขึ้นไปของงบประมาณเพื่อที่จะมาทำโครงการเป็นโครงการเกี่ยวกับ
ม
สร้างแกนนำค่ะ
อืมค่ะ
ใช่สร้างแกนนำเพื่อที่จะเพิ่มแกนนำให้ลด
ปัญหาเรื่องของยาเสพติดใช่ไห่มอืมถือว่าดีมากๆเลยนะคะ
ใช ค่ะ
เราเขียนโครงการขึ้นไปของงบประมาณเองเลยเหรอลูกโอ้โห
ใช่ค่ะซึ่งก็มีพี่นกปัทมาพรนะคะเป็น ผู้ตรวจโครงการค่ะแล้วก็เป็นผู้ใช่ค่ะ
ค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะนี่คือตัวอย่างคลิปนะคะของปีที่แล้วเนาะที่มีการส่งประกวดกันนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานของน้องๆเยาวชนนะคะที่เห็นนี่นี่คือเป็นผลงานของน้องๆม.ปลายเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
นี่แหละค่ะแต่ว่ากิจกรรมที่เรากำลังพูดถึงนะคะก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งของการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะคะซึ่งน้องเอมก็เล่าให้ฟังว่าเขียนโครงการนะคะไปทำเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
แกนนำเยาวชนเนาะเพื่อที่เราจะได้หาน้องๆแกนนำมาช่วยให้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็จัดกิจกรรมให้กับน้องๆนะคะที่จะได้ตระหนักรู้ถึงภัยของยาเสพติดนะคะอามาที่น้องอีกคนนึงนะคะน้องรัตนิชานะคะหรือว่าน้องพรีมนะคะมหกเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าจากโรงเรียนเดียวกันเลยนะคะขามแก่นนครนะคะน้องพรีมหนูทำกิจกรรมอะไรมาบ้างคะช่วงที่ผ่านมา
อ๋อก็เช่นเดียวกับน้องเอมเลยนะคะ ก็ได้เป็นสภานักเรียนค่ะ ก็มีโอกาสทำงาน
อืม
แล้วเราก็ได้รู้จักกับสำนักงานปปสค่ะ ซึ่งพี่เขาก็ช่วยหลักเราแล้วก็ดึงพวกเราเข้าไปเป็นแกนนำในการช่วยเอ่อพี่ๆน้องๆที่เขาเป็นสุ่มเสี่ยงเลยนี้ แล้วก็ได้มีการไป ลงค่าย
อืม
แล้วก็พวกเรานะคะหนูแล้วก็เอมก็มีโอกาสได้ไป อบรมที่กรุงเทพค่ะเป็นของสอปสย เป็นโครงการนะคะที่สร้างขึ้นมาเพื่อกระจายงานแล้วก็ให้พวกเราไปอบรมแล้วเอามากระจายในจังหวัดตัวเองเป็นการสร้างโครงการขึ้นมาค่ะเพื่อให้เด็กในพื้นที่ต่างๆค่ะให้เราได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการป้องกันให้เขาอะค่ะ
อืม ค่ะ อื ม อืม โอ้ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถามจริงๆว่าในพื้นที่เนี่ย อันนี้ขออนุญาตสอบถามเนาะ
ได้ค่ะ
เรามีน้องๆหรือเพื่อนๆเนี่ยที่เคยแบบมีแอบไหม แอบแบบว่าเหมือนแอบหลงผิดไปนิดนึงอะไรเงี้ย เคยมีไหมคะ
มีค่ะ
อืม แล้วตอนนั้นเราทำยังไงคะ
อืมตอนนั้นเราก็ปรึกษาคุณครูก่อนค่ะเพราะว่าเราเป็นส่วนน้อยเขาก็จะตามเพื่อนมากกว่าถ้าเรา
อืม
อ่าไม่สนิทกับเขามันก็จะมีปัญหากันค่ะปปสเนี่ยก็เข้ามาเป็นส่วนช่วยค่ะเพราะว่ามันเป็นโครงการใช่ไหมคะพอเราอบรมปุ๊บเขาก็เริ่มมีความตระหนักขึ้นมาว่ามันผิดมันไม่ดีค่ะ
อืม อืม นี่แหละค่ะ คือคุณผู้ชมคะ อย่างที่เห็นน้องๆสองคนนะคะ ทั้งน้องเอมแล้วก็น้องพีมเนี่ย เขาเป็นเปรียบเสมือนเป็นแกนนำเนาะ ซึ่งเขาใช้ตัวเขาเองนะคะ ในการที่จะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงแล้วก็กระบอกเสียงนี่แหละเนาะ ในการที่จะไปช่วยบอกช่วยเตือนนะคะ รวมถึงช่วยสอดส่องดูแลนะคะ แต่ทำงานกันอย่างเงี้ยไม่ไหวหรอกเนาะ มันจะต้องมีสื่อมาช่วยนะคะ เพราะสื่อเนี่ยมันเข้าถึงได้เร็วกว่านะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนเนี่ยใช้กันอยู่แล้ว เล่นกันอยู่แล้วนะคะ ก็เลยเป็นที่มานะคะที่ทางปปสเองเนี่ยก็เห็นความสำคัญเนาะว่าเรื่องสื่อเราเนี้ยมันสามารถเข้าถึงน้องๆเยาวชนได้นะคะ
ใช่
มาพูดถึงกิจกรรมกันบ้างดีกว่าว่าสำหรับโครงการนี้ค่ะพี่นกคะเราจะมีกิจกรรมดำเนินภายใต้โครงการนี้ยังไงบ้างคะ
คือกิจกรรมนี้ค่ะเป็นการประกวดเนาะเป็นการประกวด TikTok นะคะ
อืม ค่ะ
อย่างที่บอกแล้วว่าคอนเซปต์ของเขาก็คือกอดฝันนะคะ
ค่ะ อืม เป็นการกอดฝัน
ฝันจุด
แล้วก็จุดประกาย
จุดประกาย
อืม
ค่ะจุดประกายจุดพลังของชีวิตนะคะ
อืมค่ะ
ทีนี้ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นการประกวดในสองระดับ
ค่ะ
นะคะก็คือระดับมต้นแล้วก็ระดับมปลายแล้วก็เทียบเท่าอาชีวศึกษานะคะซึ่งอายุเนี่ยก็ระหว่าง
อืม ค่ะ
สิบสามถึงสิบเก้า ปีนะคะก็สามารถที่จะ
ค่ะ
รวมกลุ่มกันคือง่ายๆว่าเด็กมต้นก็รวมกลุ่มของเด็กมต้นตั้งแต่สองคนขึ้นไปถึงห้าคน
อื มอืม
นะคะอันนี้ก็เป็นทีมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มปลายก็สองคนถึงห้าคนอันนี้ก็เป็นทีมอาจจะเป็นคนละชั้นก็ได้หมายถึงว่าอาจจะมีมสี่มห้ามหกอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นเป็นระดับเดียวกันคือระดับมปลายเหมือนกันนะคะแล้วก็เทียบเท่าก็คืออาชีวศึกษานะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม
อาจจะ ก็จัดอยู่ในกลุ่มของมปลายนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีสองทีมนะคะในในการประกวดแล้วในการประกวดก็ตามคอนเซปต์เลยนะคะแล้วหลังจากนั้นแล้วพอประกวดก็คือประกวดระดับจังหวัดก่อน แล้วก็ถึงจะไปประกวดระดับประเทศ
อืม
ซึ่งมันก็มีเงินรางวัลที่น่าสนใจนะคะ
อืมค่ะ
ในการที่ คือการประกวดอันเนี้ยไม่ใช่แค่เฉพาะเงินรางวัล
ค่ะ
แต่เรามองว่าการที่เราได้ทำอะไรตามความฝันของเราหรือเราได้ทำกิจกรรมที่เป็นพื้นที่บวก แล้วก็เป็นประโยชน์นะคะ มันก็จะสามารถที่จะให้เราไม่ไปใช้หรือลดโอกาสไปใช้ยาเสพติดได้นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมพวกนี้เป็นกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์อยู่แล้วในการทำกิจกรรมพวกนี้นะคะ
อืม ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าการประกวดในครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ให้น้องๆได้มาใช้ไอเดียสร้างสรรค์นะคะ รวมถึงมาทำกิจกรรมร่วมกันแล้ว ส่วนหนึ่งที่น้องจะได้รับแน่นอนแหละ มันอาจจะเป็นเพียงแค่แรงจูงใจเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเงินรางวัลนะคะ
อืม
แต่ว่าโอ้โห
อืม
มันก็ช่างแบบยิ่งใหญ่มากเหลือเกินค่ะพี่นุค่ะ เพราะว่าเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สิบหก ล้านบาทค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าต้องมาแจกแจงกันนิดนึงนะคะว่าแต่ละระดับรางวัลเขาเป็นยังไงกันบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะระดับมต้นนะคะคือรางวัลเนี่ยเท่ากันอยู่แล้วแต่เป็นระดับพื้นที่คือระดับจังหวัด
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าพูดถึงสองระดับนะคะก็คือระดับจังหวัดก่อนแล้วค่อยไประดับประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ระดับจังหวัดมต้นค่ะหรือมปลายก็เท่ากันนะคะเงินรางวัลเท่ากันก็คือรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ห้าหมื่นบาท
อืมชนะเลิศ
ก็ถือว่าเยอะ
ห้าหมื่น บาทค่ะ
ค่ะรางวัลที่หนึ่งห้าหมื่นบาทรางวัลที่สองก็สามหมื่นค่ะ
อืม
รางวัลที่สามก็สองหมื่นบาทนะคะ
ค่ะ อืม นี่คือระดับจังหวัด
ระดับจังหวัดค่ะทีนี้พอมาดูระดับประเทศค่ะระดับประเทศเนี่ยยิ่งใหญ่มากเลยค่ะแล้วก็แบบเงินรางวัลเยอะมากไม่ไม่คิดว่าจะมีเงินรางวัลนี้สำหรับเด็กมต้นหรือมปลายนะคะก็คือหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเป็นรางวัลที่หนึ่ง
อืม ค่ะ โอ้
ค่ะแล้วก็รางวัลที่สองก็คือหนึ่งแสนบาทรางวัลที่สามก็แปดหมื่นบาทค่ะ
ค่ะ อือหือ ถือว่าเยอะมากนะคะถ้าถ้าพูดถึงว่าเป็นการแข่งขันในระดับน้องๆมัธยมนะคะ
เยอะมากค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเงินรางวัลที่ค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าสำหรับผู้ที่เป็นตัวแทนจากระดับจังหวัดไปเนี่ย นอกเหนือจากเรื่องของเงินรางวัลที่แน่นอนแล้วน้องๆอาจจะคาดหวังเนาะ
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆถ้าเกิดว่าได้เป็นตัวแทนระดับจังหวัดเข้าไปนะคะ น้องๆก็จะได้มีโอกาสไปเข้าร่วมกิจกรรมนะคะในการที่จะไปเรียนรู้เทคนิคอะไรต่างๆเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ
จากกูรูนะคะมากมายนะคะ
ค่ะ
ที่จะมาให้ความรู้กับน้องๆด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ
ไม่ว่าอย่างจะเป็นพี่ป๋อมแปมนะคะ
ใช่ค่ะ
พี่ป๋อมแปมนะคะ ก็จะมีโอกาสเข้ามาช่วยเป็นเหมือนเป็นโคชชิ่งนะคะ หรือว่าให้คำแนะนำกับน้องๆด้วยนะคะ รวมถึงกูรูหรือว่า content creator หลากหลายท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ก็จะได้มาร่วมเหมือนกันนี่เลยค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในจอตอนนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งพี่ป๋อมแปมนะคะ แล้วก็กูรูท่านอื่นๆด้วยนะคะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ ยังมีอีกหลายท่านเลยนะคะ
อืม
ที่จะมาร่วมแนะนำเทคนิคต่างๆให้กับน้องๆด้วยที่เป็นตัวแทนระดับจังหวัดนะคะ
ค่ะ
เข้าไปแข่งขันในระดับประเทศนั่นเองค่ะ โอ้โห ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วสำหรับเรื่องของ การให้คะแนนล่ะคะพี่นกคะน้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้คงจะเริ่มสนใจแล้วล่ะแต่เอ๊ะจะต้องทำคลิปยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะต้องมีรูปแบบการนำเสนอแบบไหนพี่นกลองอธิบายให้น้องๆฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่าสองใช้เวลาสองนาทีนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ร้อยยี่สิบ วินาทีเนาะ ร้อยยี่สิบวินาที
อืม ค่ะ
ค่ะ โดยประมาณแล้วคนเรามีความสนใจไม่แน่ใจที่ทำคลิปมา
ค่ะค่ะ
เราจะสนใจประมาณแรกๆนะคะ ประมาณสัก สิบห้า วิไหมคะ
ถึงสามสิบวิประมาณนี้ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะโดยประมาณนี้ แต่อันเนี้ยมันก็มีความยาวเพราะว่ามันมีเนื้อหามี
อืม
story นะคะเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ก็คือไม่เกินสองนาที
ค่ะ
พูดง่ายๆค่ะ
อืม
ไม่เกินสองนาที ลักษณะของคลิปเป็นยังไงค่ะ ก็มาดูค่ะว่าต้องเป็นก็อย่างที่บอกคอนเซปต์นะคะ ตามตามคอนเซปต์เลยค่ะกอดฝันจุดพลังชีวิตนะคะ
อืม ค่ะ อ่าต้องให้ตรงตามคอนเซปต์นะ
ใช่ใช่ค่ะ
กอดฝันจุดพลังชีวิตโอเคค่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
ค่ะ ทีนี้ก็มาดูในเรื่องความคิดสร้างสรรค์
อ่าค่ะ
มีไหมอะความคิดสร้างสรรค์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการให้คะแนนอีกนะคะ
ค่ะ อืม
อันที่สองก็เป็นเรื่องของเทคนิคนะคะ
ค่ะ
เทคนิคการเล่าเรื่องนะคะ เวลาเราเล่าเรื่อง เราเรื่องเล่าเรื่องได้น่าสนใจไหมนะคะ เนี่ยเหมือนแบบนี้ค่ะแบบตัวอย่างค่ะ
อืมนี่ แบบที่น้องนี่อ่า
ค่ะ
ค่ะ
อันที่สามก็คือตรงตามเนื้อหา อย่างที่น้องหนูดีบอกนะคะ
ค่ะ
ว่าต้องตรงตามเนื้อหานะคะ
ค่ะอืม
ตามคอนเซปต์นี้เลยนะคะ
นี่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างที่สี่ก็คือเรื่องการเดินเรื่อง
อืม
เดินเรื่องเป็นยังไงบ้างนะคะสอดคล้องกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
เป็นเป็นไปย้อนหลังหรือไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือดูภาพรวมนะคะ
ค่ะ
ดูภาพรวมทั้งหมดว่าเป็นยังไง
อืม
จัดสีเสียงแสงได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะดูตรงนั้นด้วยประกอบด้วย
อืม
เพราะว่าบางเห็นไหมคะในคลิปอ่ะเด็กบางคนแบบใช้เสียงใช้อันนั้นน่ะน่าน่าฟังน่าดูแล้วก็ดูดู
ค่ะ ค่ะ
story แล้วแบบลื่นไหล
อืมค่ะ
เป็นอย่างมากเนี่ยค่ะก็ก็จะประมาณนี้นะคะ
อืมโอ้ถือว่าน่าสนใจมากเลยนะคะคือเชื่อว่าน้องๆเยาวชนในยุคปัจจุบันเนี้ยค่อนข้างที่จะใช้สื่อดิจิทัลเนี่ยได้ดีอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างเช่น
ค่ะ
TikTok หรือว่า Reels นะคะน้องๆน่าจะทำกันได้ดีอยู่แล้วแต่ว่าพอเราต้องมาอยู่ในคอนเซปต์เนาะแล้วเราต้องมาวางเรื่องวางโครงสร้างนะคะแล้วก็วางว่าเราจะนำเสนอในรูปแบบไหนเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นความท้าทายนะคะให้กับน้องๆเช่นเดียวกันนะคะเหมือนอย่างตัวอย่างเมื่อสักครู่นะคะก็น่าสนใจมากเลยนะคะเพราะว่าหนูว่าอีกทักษะหนึ่งที่น้องๆต้องมีคือเรื่องของการแสดงด้วยนะเพราะว่าเหมือนทุกคนจะต้องสวมบทบาทนะคะในการเป็นคนนั้นคนนี้นะเหมือนอย่างเมื่อสักครู่นี้อยู่ๆตัดไปปุ๊บอ้าวน้องใส่ชุดตำรวจละมีน้องใส่ชุดพยาบาลด้วยอะไรแบบนี้นะคะก็
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอืม
ขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เรื่องราวที่น้องๆได้วางแผนกันมานะคะว่า
ค่ะ
จะนำเสนอออกมาในรูปแบบไหนนะคะ แต่ว่าเป้าหมายก็คือเส้นทางเดียวกันเลยค่ะ ก็คือเรื่องของคอนเซปต์นะคะว่า
ค่ะ
กอดฝันจุดพลังชีวิตนะคะ แต่ว่าในนั้นก็จะมีการสอดแทรกในเรื่องของการป้องกันยาเสพติดนั่นเองค่ะ ก็คือพูดง่ายๆอย่างที่เมื่อสักครู่ก็คือเหมือนยาบ้าอะไรเงี้ย เราจะปฏิเสธยังไงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะป้องกันยังไงอะไรแบบนี้นะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นเส้นเรื่องที่เรามีเป้าหมายเหมือนกัน แต่การเล่าเรื่องของแต่ละทีมก็อาจจะแตกต่างกัน ซึ่งก็ต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ไอเดียของน้องๆของคนรุ่นใหม่นี่นะคะ ที่จะมาช่วยสร้างสรรค์ผลงานนี้นะคะ ให้โดนใจกรรมการให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ แล้วสำหรับช่วงเวลาของการรับสมัครค่ะพี่นก
ค่ะ ตั้งแต่บัดนี้เลยค่ะออกอากาศไปนี้ก็สามารถที่จะสมัครได้เลยจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้ค่ะ
อืม ส่งได้เลยใช่ไหม อืมค่ะ
ค่ะก็จะหมดเขตค่ะ
ก็ ค่ะ ก็คือหมายถึงว่าเราสามารถสมัครแล้วก็ส่งคลิป เข้ามาได้เลยไหมคะ หรือว่าสมัครก่อน
ได้ สมัครก่อนก็ได้
ค่ะ
ยังยังไม่โหลดคลิปก็ได้ค่ะหรือว่าเราคิดว่าเราพร้อมเราโหลดคลิปได้เต็มที่เลยอะไรเงี้ยก็อาจจะมีคนมาแอบมองดูเราหรือเปล่าคือไม่แน่ใจ
อ่า อ๋อ ค่ะ แต่ว่าช่วงเวลาส่งคลิปก็คือหมายถึงเราสิ้นสุดเมื่อไหร่คะ
<laughs> วันวันที่สามสิบมิถุนายนค่ะ
อ๋อ โอเค ก็คือ
ค่ะยังมีเวลายังมีเวลาอยู่ประมาณสัก
ทั้งในช่วงของการสมัครแล้วก็ส่งคลิปเนี่ยจะถึงสามสิบ
ใช่ค่ะ
มิถุนายน
ใช่ค่ะ
นะคะ โอ้โห
อืม
น่าสนใจมาก
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มมีไอเดียกันหรือยังน้องพิมพ์น้องเอ็ม สนใจไหมคะ
สนใจ
สนใจค่ะ
สนใจสองคนนี้เริ่มสนใจแล้วนะ
<laughs>
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code อีกสักรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เผื่อให้น้องๆนะคะ ได้สแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้าไปดูรายละเอียดกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้ารวมทีมกันได้นะคะ
หรือช่องทางก็ได้
ก็สามารถที่จะสมัครกันได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ลองดูค่ะ รวมทีมกันนะคะ มต้นก็มหนึ่ง มสอง มสาม รวมได้นะคะ ไม่เกิน
ค่ะ
ห้า คนนะ
ค่ะ
มปลายนะคะ ก็มสี่ มห้า มหก รวมได้นะคะ รวมถึงเทียบเท่านะคะก็สามารถที่จะมารวมทีมกันได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
สองถึงห้า คนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลองดูนะคะงานนี้ไม่เสียหายเลยนะ
ค่ะ
ลองดูนะคะไม่แน่นะไม่แน่นะ
มีแต่ได้มีแต่ได้กับได้
น้องๆอาจจะเป็นทีมตัวแทนจังหวัดที่ไปแข่งขันต่อในระดับประเทศก็ได้
<laughs> ค่ะ
มาร่วมกันท้าประลองความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็สร้างสื่อที่ดีเพื่อให้รู้เท่าทันยาเสพติดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
อ่ะ พี่โนมีอะไรอยากจะฝากถึงช่วงท้ายนี้ไหมคะ
เดี๋ยว ขอเพิ่มเติมนิดนึงในเรื่องของเนื้อหาในคลิปนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือต้องไม่สื่อถึงความรุนแรงค่ะ
อืม
ห้ามมีมีแบบพวกเข็มฉีดยาหรืออะไรหรือตบตีนะคะห้ามเลยค่ะ
หรือเลือดหรืออะไรเงี้ยห้ามเลยอ่า ค่ะ
ไม่ไม่ให้มีค่ะการทำร้ายตัวเองอย่างเงี้ยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ว่าจะใช้มีดมากรีดตัวเองอย่างเงี้ยไม่เอาไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้ ไม่เอาอ่า
พูดถึงเรื่องการสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นรูปแบบมันน่าจะออกมาแบบเชิงสร้างสรรค์ดีๆนะคะดีๆดีๆเลยอาจจะเป็นการกอดพอเห็นแม่มากอดน้ำตาร่วงเพาะหรืออะไรอ่ะก็ก็อาจจะเป็นได้
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือถ้าใครคิดว่าตัวเองเอ่ออะไรนะคะยังยังไม่แม่นในเรื่องของว่าพอจัด ภาพจัดอะไรเรียบร้อยร้อยเรียง story แล้วเรียบร้อยอาจจะรู้จักใครที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบเขาทำเรื่อง TikTok อะไรเงี้ยอาจจะพี่ๆช่วยดูให้หนูหน่อยช่วยดูให้ผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะให้เขาช่วยช่วยดูให้นิดนึงเสร็จแล้วเราค่อยพอสมัครเสร็จแล้วเราค่อยอัปโหลดลงก็ได้ค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าให้มาสมัครก่อนก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
วางแผนกันนะคะ ว่าเราจะถ่ายทำกันแบบไหนนะคะ หลีกเลี่ยงเรื่องราวที่มีเนื้อหาของความรุนแรง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะอันนั้นไม่เอานะคะ ต้องเป็นรูปแบบของความคิดสร้างสรรค์นะคะ
ค่ะ
น้องๆยังไงก็ลองกันดูนะคะอ่ะเดี๋ยวท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้น้องๆทั้งสองคนนะคะได้เชิญชวนเผื่อมีคุณผู้ชมนะคะ ที่เป็นเยาวชนเหมือนเรานะคะ รวมถึงรุ่นน้องเราด้วยนะ ดูอยู่ตอนนี้อาจจะสนใจนะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นที่น้องเอมเลยค่ะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะพี่ๆน้องๆนะคะที่อยากสนใจที่จะมาทำคลิปนะคะก็ลองดูค่ะลองดูเหมือนที่พี่หนูดีบอกเลยนะคะว่าลองมาดูก่อนนะคะ
ค่ะ
จะผลออกมาจะเป็นยังไงก็เราได้ทำแล้ว
อืมค่ะ
ค่ะเราได้เต็มที่แล้วเราได้ลองลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำหรือว่าเคยทำแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแหละค่ะ
อ่า โอเค ถือเป็นโอกาสที่ดีเนาะ ค่ะ อ่ะ น้องพีมค่ะ เชิญชวนหน่อยค่ะ
ก็อยากเชิญชวนนะคะพี่ๆน้องๆนะคะ ให้มาลงสมัครกันเยอะนะคะ เป็นการแสดงคลิปที่มีความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ พวกเราก็ทำคลิปกันอยู่แล้ว ถ้าเรามาลองทำคลิปมีความสร้างสรรค์ แถมยังได้มีเงินรางวัลด้วย ก็อยากเชิญชวนให้มาทำกันเยอะๆค่ะ
อืม นะคะ ไม่แน่เนาะ
อืม
เราอาจจะได้เป็นตัวแทนจังหวัดแล้วก็ไปถึงระดับประเทศได้นะคะ จริงๆแล้วเงินรางวัลเนี่ยเป็นผลพลอยได้เนาะพี่นกเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วส่วนสำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือให้น้องๆเนี่ยได้ออกมาใช้ความคิดไอเดียสร้างสรรค์แล้วก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติด
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่นกได้เชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเด็กเยาวชนสมัยนี้นะคะเมื่อเปรียบเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรมีพลังมีความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างเยอะมากประกอบกับสื่อต่างๆนะคะเขาเรียกว่าอะไรเครื่องไม้เครื่องมือที่เราใช้นะคะปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมันก้าวหน้าเราก็สามารถที่จะผลิตสิ่งนี้จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้หรือจะใช้สร้างรายได้ของเราซึ่งเห็นบางคนก็ใช้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
TikTok ในการสร้างรายได้
ค่ะ
แต่เด็กในกลุ่มนี้นะคะพี่ๆอยากจะขอให้น้องๆอย่างน้อยการทำคลิปครั้งนี้ก็เพื่อที่จะดูว่าเราอ่ะได้ทำความฝันของเราคือเราอยากทำอะไรก็ได้ที่เป็นความฝันของเรา
ค่ะ
อยากบางคนอยากฝันอยากเป็นหมอก็ทำสิคะทำสิเป็นคุณหมอก็ได้เป็นคุณครูก็ได้เป็นแอร์โฮสเตสก็ได้
อืม ค่ะ
ถ้าพี่อายุช่วงนี้นะพี่ก็อยากจะทำเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้น้องลองดูไม่มีผิดไม่ถูกนะคะ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้เราอย่างน้อยเป็นความคิดที่ออกมาจากสมองของเราเป็นความคิดสร้างสรรค์ของเราประกอบกับถ้าเราได้รู้ว่าตัวเองมีคุณค่า
อืม
นี่ค่ะสิ่งสิ่งสำคัญคือคุณค่าของตัวเองถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมามันมีคุณค่าทางด้านจิตใจ
ค่ะ อืม
อย่างนั้นล่ะค่ะยิ่งจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างคนที่เรารักด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ก็ฝากน้องๆทุกคนนะคะ ยังไงปีนี้ขอให้ได้เยอะๆนะคะคลิปเยอะๆเลยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงก็สมัครมากันเยอะๆนะคะ ลองดูนะคะ ไม่เสียหายค่ะน้องๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเราตั้งใจทำนะคะ ไม่แน่นะคะ เราอาจจะได้เป็นตัวแทนระดับจังหวัดนะคะ แล้วก็ไปแข่งขันต่อระดับประเทศนะคะ แล้วก็ไม่แน่เหมือนกันนะ อาจจะได้เป็นผู้ชนะในระดับประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมีเวลานะคะ ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะคะ สามารถที่จะสมัครแล้วก็ค่อยอัปโหลดคลิปลงตามหลังได้นะ แต่ต้องภายใน สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเชิญชวนน้องๆเยาวชนนะคะ ทั้งมต้นมปลายแล้วก็เทียบเท่าเลยนะคะ ได้มาร่วมในโครงการดีๆนี้นะคะ กับการผลิตสื่อสารสร้างสรรค์นะคะ รู้เท่าทันยาบ้าในปีที่สองแล้วนะคะ กับปปสนะคะ และที่สำคัญในคอนเซปต์นี้เลยนะคะ Hug Your Dream Light Up Your Life นะคะ กอดฝันจุดพลังชีวิตนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะ ทั้งสามท่านนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้รายการมองอีสานผ่าน NBT หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ